ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว ถนนเส้นนี้ครับคุณผู้ชมเขาเรียกกันแพร่งภูธรใกล้ศาลเจ้าพ่อเสือโน่นนี่นั่น แต่ผมบอกเลยเส้นนี้ถ้าไม่มีตังค์อย่ามาเดิน เพราะจะหิวมาก เพราะของอร่อยเต็มซอยเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ข้าวสตูเนื้อกระเพาะปลาข้าวหมูแดงโอ้ยอร่อยบดวันนี้มาเยี่ยมร้านศิริพรครับร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งในซอยนี้นะฮะโอ้นี่คนรอเต็มเลย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าร้านเนี้ยเขาดังอะไรทำไมคนมากินเยอะคนแน่นตลอดเลย เดี๋ยวไปชมกันครับ พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าวันนี้ฮะ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
นี่เราต้องขอตัวเจ้าของร้านนะครับ มาคุยกันหน้าร้านเลย เพราะว่าคนเยอะคนแน่นมากนี่กำลังรอคิวกันอยู่เลยนะสวัสดีครับพี่ศักดิ์
สวัสดีครับ
โอ้โหกี่ปีแล้วร้านนี้
ก็นับปีใหม่นี่ก็67 ปีแล้วครับ
แล้วป๊าป๊านี่รุ่นไหนละ
ป๊าป๊าเขาถ้าเกิดนับทั่วรุ่น3
รุ่น3โอ้นี่รุ่น4แล้วเหรอ โอ้โห4รุ่นแล้วนะอะไรที่คนมากินเยอะสุดฮะ
<laughs> ก็หลักๆก็จะเป็นข้าวหมูแดงของเราอยู่แล้วแล้วก็เป็นต้มยำเนื้อปลาใส่ไข่ปลา
อ่า อ่า
ผัดปลาขึ้นช่ายผัดกระเพาะเกี๊ยมฉ่ายไส้หมูพะโล้
อ่า อ่า
แต่ว่ายุคโบราณเรามีของมากกว่านี้นะแต่ว่าด้วยสถานการณ์เวลาที่มันเปลี่ยนไปคนยุคเก่าๆหายไปเด็กใหม่ๆเขากินบางอย่างไม่เป็นเราก็ต้องลดทอนของลงไป
อ่า อืม ข้าวหมูแดงก่อนข้าวหมูแดงของเรานี่เอกลักษณ์คืออะไรไม่เหมือนคนอื่นยังไง
ต้องอธิบายว่าเราใช้ข้าวเก่าข้าวเก่าเนี่ยพอเราราดน้ำลงไปเนี่ยมันก็จะพอดีมันก็จะไม่แข็งมาก
อืม ใช่
อันนี้ถ้าเกิดเราจะกินข้าวหอมมะลิถามว่าได้ไหมต้นทุนก็ต้องสูงขึ้น
อืม
อันนี้มันจะไม่อร่อยมันก็จะแย่ไป
คือโบราณเนี่ยเขาทำข้าวแบบเม็ดร่วน
เม็ดล้วนเรียงเม็ดต
แข็งนิดๆเรี้ยงเม็ดพอราดน้ำไปมันจะฉ่ำแล้วก็มันจะหนึบทำให้ข้าวนิ่มลงเอง
องพูดอย่างนี้ ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
มันก็เลยจะอร่อย
ใช่แต่ว่าคนไม่คุ้นเขาจะบอกว่าไม่อร่อยเลยข้าวแข็งข้าวแข็งแต่เราไม่รู้จะอธิบายไงเพราะของโบราณมันเป็นอย่างนี้
นะ เดี๋ยวนี้จานเท่าไหร่แล้วครับ
ข้าวหมูแดงก็เป็น60 70 80เป็นเล็กเป็นใหญ่เป็นจัมโบ้
แล้วต้มยำปลา
ต้มยำปลาเราขายกินนี่ก็จะมี100 150 200
อ่า อ่าอ่า
ส่วนใส่ถุงจะเป็น150กับ200
อ่าความพิเศษของต้มยำปลาผมเห็นสั่งทุกโต๊ะเลยอะเพราะอะไรอะ
คืออย่างนี้ปลาเราเนี่ยมันคือปลาน้ำดอกไม้
ปลาน้ำดอกไม้
แต่ว่าปลาก็จะให้เรียกว่าปลากระพงว่าคนก็จะไม่ค่อยรู้จักปลาน้ำดอกไม้เอกลักษณ์ของมันคือ มันเป็นปลาที่มีความหนุบหนุบหนึบเหมือนเก๋า
นึบ
แล้วก็เนื้ออ่อนเหมือนกระพงแต่มันไม่เละ ครับ
สูตรเด็ดคืออะไรทำไมคนติดใจเพราะอะไร
คือหนึ่งปลาเราสดทุกวันแล้วด้วยความที่เนื้อของปลามันเป็นแบบนี้แล้วไข่ปลาอย่างบ้านเราที่เรามีเนี่ยมันไม่เหมือนร้านที่เขามีทั่วๆไป
อ่า อ่า อ๋อพี่ใช้ไข่ปลาอะไรบอกได้ไหม
ไอ้ไข่ปลาในไข่ปลาจีนคือถ้าเกิดพี่ไปตามร้านข้าวต้มเขาจะมีแหละแต่เขาไม่ทำเหมือนเรา
มี นอกจาก3อย่างนี้ที่ผมเห็นนี่เนี่ยนะข้าวหมูแดงหมูกรอบต้มยำปลาเนี่ย
ครับผม
ยังมีเห็นไข่จงไข่เจียวก็มีเหรอ
นี่มีอันนี้ก็คือมโนสาเล่เมนูมโนสาเล่คือใครอยากจะกินก็กินแต่ว่าถ้าเกิดมาช่วงกันต้องรอหน่อยเพราะมันเป็นของเหมือนทำง่ายแต่มันต้องใช้เวลา
<laughs> คือถ้าสั่งก็ทำให้เลยถ้ามีเวลา
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่าร้านนี้ชื่อร้านว่า
ศิริพรโภชนาครับ
ปิดท้ายนิดนึงศิริพรชื่อใคร
ศิริพรไม่มีชื่อใครเป็นชื่อพระตั้งให้ยุคโบราณ
พระตั้งให้ยุเวลานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับคุณผู้ชมว่าอร่อยขนาดไหนขอบคุณมากครับพี่ศักดิ์
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าเปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่ายอยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
มาแล้วนี่ของฮิตร้านนี้เลยนี่ก็แถมปลาผัดขึ้นช่ายมาให้อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมนี่ต้มยำปลาดูเผินๆนะนึกว่าปลากระพงนะไม่ใช่เป็นปลาน้ำดอกไม้ เนื้อจะหนุบๆหน่อยนี่แล้วก็จะมีหัวปลาแล้วก็มีไข่ปลาแบบนี้นะนี่ไข่ปลาแบบนี้เลยเดี๋ยวค่อยซดนะคุณผู้ชมนี่ข้าวหมูแดงหมูกรอบที่บอกเนี่ยข้าวก็จะร่วนๆใช่ไหมเป็นเรียงเม็ดเลยเป็นข้าวเก่านะแล้วก็เวลาราดน้ำไปมันหนุบเหนียวพอดี ชิมเลย น้ำรสชาติกำลังดีไม่ออกหวานมากนัวนัวคล้ายๆน้ำสตูเลยแต่ว่าเป็นน้ำข้าวหมูแดงเขา มาทานนะบอกราดน้ำฉ่ำๆอร่อยมาก ขอน้ำฉ่ำๆนะ ผมว่านะ ข้าวหมูแดงอ่ะมันต้องข้าวแบบนี้แหละ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยมันจะแบบเป็นอีกแบบนึงร่วนเกาะตัวกันถ้าเป็นแบบนี้มันจะพอดี ปลาผัดขึ้นช่าย ชิมอยู่ เค็มหอม อันนี้ก็จะผัดแบบเค็มนำนะเค็มนำหอมขึ้นช่ายตัวเนื้อปลานี่ก็หนึบๆสดๆอันนี้ต้องทานกับข้าวนะเพราะมันจะเค็มนำนิดนึงแต่ว่าหอมมากนี่ มาตัวไฮไลท์ สั่งทุกโต๊ะ โอ้โห ต้องลองฮะ บางคนมานะผมเห็นกินแบบสั่งอันนี้แล้วข้าวเปล่าเลย โอ้อร่อย รสชาติดีเลยขอบอกเลยว่า อร่อยมาก รสชาติปรุงมาได้ดีผมว่านะมาร้านเนี่ยสั่งข้าวเปล่าทานกับต้มยำตัวนี้ได้เลยโอ้ชามนี้ขอเหมาแล้วนะ ตัวปลามันจะนุ่มลื่นเนาะไข่ปลาบ้างไข่ปลา ไข่ปลา ไข่ปลาก็หนึบๆเลยโอ้ดีมากสั่งทุกโต๊ะเลยมีโอกาสลองแวะมานะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่งนี่อันนี้สำคัญเลย ต้องสั่งเลย ต้มยำปลาขั้นต่ำ150แต่คุ้มค่าแล้วก็ข้าวหมูแดงหรือจะกินเป็นข้าวเปล่าก็ได้ ถ้าเกิดว่ากินข้าวเปล่าให้สั่งปลาขึ้นช่ายมาด้วยจะอร่อยมากเลย ลองดูนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังศิริพรโภชนา ศิริพรโภชนาครับคุณผู้ชมเก่าแก่67ปีแล้วลองแวะมาชิมดูนะว่าของดีๆของโบราณทรงคุณค่าขนาดไหนนะครับอยู่มายาวนานนะครับร้านอยู่ไหนพี่ศักดิ์
ร้านอยู่บนถนนมหรรณพฝั่งศาลาว่าการกรุงเทพนะครับเปิดก็8โมงเช้าข้าวหมูแดงต้มยำปลา10โมงเช้านะครับปิดจันทร์ถึงเสาร์6โมง45วันอาทิตย์6โมงเย็นครับผม
แวะมาเลยชัดเจนมากนะครับคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วเดี๋ยวผมขอติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองครับ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงร้านเล่าเรื่องอร่อยนะครับเราก็จะมีร้านน่าสนใจนะครับเพื่อคุณผู้ชมไปรับประทานแล้วก็มาฟังเรื่องเล่าจากร้านต่างๆว่าร้านนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรวันนี้มาร้านบ้านสวนน้ำใสนะครับที่แห่งนี้นะครับเคยเป็นสวนมาก่อนแล้วก็สามพี่น้องครับมาทำให้เป็นร้านอาหารเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเขาเล่ากัน ร้านเล่าเรื่องอร่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อคณิษฐาเนียมแสงค่ะ เป็นหุ้นส่วนร้านบ้านสวนน้ำใส Café and Restaurant สาย2ค่ะ
เปิดกี่ปีแล้วครับ
เปิดมาได้ขึ้นปีที่4แล้วค่ะ
ขึ้นปีที่4แล้วคุณผู้ชมนะถามนิดนึงฮะร้านนี้บรรยากาศดีจังเลยดูมีเหมือนแบบมีทั้งน้ำมีทั้งบกมีทั้งแบบสวนร่มรื่น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไอเดียมาจากไหนครับ
ไอเดียเริ่มต้นนะคะ เป็นดั้งเดิมเนี่ยคุณพ่อปลูกสวนแก้วมังกรค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เรามีพี่น้องด้วยกัน3คนก็เลยคิดว่าใช้พื้นที่ทำอะไรดีก็เลยลองว่าเป็นร้านอาหารแล้วก็ให้มันธรรมชาติเลี้ยงปลาได้มีต้นไม้มีแปลงผักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คนใกล้กรุงเทพเขาได้มาพักผ่อนค่ะ
ครับ โอ้โหแล้วใช้เวลานานไหมฮะกว่าที่จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้
8-9 เดือนเกือบปีอะค่ะแล้วก็ติดโควิดพอดีก็เลยทำไปเรื่อยๆ
เกือบปี ทีนี้มาถามก่อนคอนเซปต์ร้านเป็นยังไงครับที่นี่
คอนเซปต์ร้านนะคะอยากให้คนกรุงเทพได้มาทานอาหารพร้อมกับอยู่กับธรรมชาติมาพักผ่อนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้อาหารปลาพายเรือถีบแล้วก็ทานอาหารเหมือนว่าเราทำทานให้คนในบ้านทานด้วยวัตถุดิบที่ดีเชฟที่มีคุณภาพค่ะแล้วเราก็คัดสรรทุกเมนูด้วยความตั้งใจของเราค่ะ
ทำไมถึงใช้ชื่อนี้ครับเพราะอะไร
บ้านสวนน้ำใสค่ะเราเป็นบ้านสวนเนาะดั้งเดิมแล้วก็มีบ่อน้ำเราก็อยากให้เป็นบ้านสวนน้ำใสค่ะ
บ่อที่เราเห็นอยู่เนี่ยมีปลา มีอะไรป่ะฮะ
มีค่ะเราเลี้ยงปลาประมาณ 3-4 หมื่นตัว
โอ้โหแต่ไม่ได้เอามาใช้ในร้าน
ไม่ค่ะไม่ได้ใช้ในร้าน
คือคนมากินมาเที่ยวก็สามารถเลี้ยงปลาได้
ใช่ค่ะสามารถให้อาหารปลาได้
แล้วมีบริการอย่างอื่นนอกเหนือจากร้านอาหารไหมครับเช่นพายเรือเรื่องอะไร
อ๋อมีให้พายเรือเล่นได้แล้วก็ปั่นเรือถีบในร้านได้ค่ะ
อ๋อ มีค่าบริการไหม
ถ้าปั่นเรือถีบจะมีค่าบริการ50 บาท
50 บาท
แต่ถ้าพายเรือเฉยๆไม่มีค่าบริการค่ะ
ไม่มีค่าบริการนะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยรู้จักร้านนี้เลย
ค่ะ
นะบ้านสวนน้ำใสแบบเอ้ยขับรถผ่านมาแวะเข้ามาพอดีที่นี่มีอะไรอร่อยครับ
ที่นี่เมนูเด่นๆจะมีอยู่หลายเมนูนะคะเพราะเรามีประมาณ200กว่าเมนูที่คัดมาให้คุณตี๋อ้วนเอาสัก4เมนูก่อนเนาะค่ะมีกุ้งชาววังบ้านสวนมีขาหมูเยอรมันบ้านสวนแล้วก็มีปลาช่อนทอดบ้านสวนแล้วก็จะมีเย็นตาโฟผัดแห้ง
โอ้ ครับ อืม อืม
ค่ะ
อ๋อนี่คือเมนูเด่นๆเลย
เมนูสูตรลับของทางร้านเลยค่ะ
แต่จริงๆมีมากกว่าถึง200เลยเหรอฮะ
200กว่าเมนูค่ะ
ที่นี่ขายอาหารแนวไหนฮะ
ไทยจีนฝรั่งซีฟู้ดอีสานนานาชาติค่ะ
โอ้โหครบเลย
ครบเลยค่ะ
ขาดแค่ญี่ปุ่นเองนะคุณผู้ชม
<laughs> ญี่ปุ่นอนาคตอาจจะมีเพราะเราแผนๆเรามีซาซิมิแล้วนะคะแต่มีซาซิมิน้อยๆ
นอกนั้นก็ อาจจะมีด้วย อ่า
แต่อนาคตเราก็อยากทำอยู่
มีแบบว่ารับได้กี่ที่นั่งนะที่นี่
ที่นี่รับได้ประมาณสัก400-500นะจริงๆแล้ว
400-500 ที่เลยเหรอ
เคยมาจัดงาน300ที่นั่งเคยจัดแล้วตรงสนามหญ้า
อ๋อจัดได้ด้วย
จัดได้ด้วยรับจัดงานได้ด้วย
เห็นผมเห็นฝั่งนู้นเป็นห้องแบบจัดเลี้ยงหรืออะไรฮะ
ใช่ค่ะเป็นจัดเลี้ยงแล้วก็มีคาราโอเกะด้วย
ก่อนจะไปชิมอาหารถ้าเกิดเมนูที่จะมาเลือกหนึ่งเมนูเล่าให้ความอร่อยให้ฟังหน่อยจะเลือกเมนูไหนฮะ
เอาเป็นกุ้งชาววังบ้านสวนแล้วกันนะคะเพราะว่าน่าจะหาทานที่อื่นยากเพราะเป็นซอสสูตรลับของทางร้าน
เล่าวิธีการทำให้ฟังได้ไหมฮะ
ได้ค่ะกุ้งเนี่ยเราเลี้ยงเลย
ครับ
แล้วเราก็เลือกตัวสดๆมาประมาณสัก5ตัวต่อจานนะคะ
อืม
ผ่าด้านหลังเนาะทอดในกระทะนิดนึงประมาณ
อืม
1-2 นาทีด้วยไฟแรงแล้วก็พักไว้ก่อนเสร็จแล้วเรามาทำซอส
อืม
ซอสเนี่ยจะมีนมมีไข่เค็มมีเครื่องเทศของทางร้านแล้วก็น้ำมันพริกเผาตีให้เป็นครีมเลยปรุงรสตามที่เป็นสูตรลับของเราค่ะพอได้ที่ปั๊บตีไข่2ฟองแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ตีให้มันเร็วก่อนแล้วก็ตักขึ้นแล้วก็ราดบนตัวกุ้งค่ะพร้อมทานค่ะ
อืม อืม อันนี้คือเป็นสูตรที่นี่เลย
เป็นสูตรที่นี่เลยค่ะหาทานที่อื่นไม่ได้แน่นอนไม่มีแน่นอนค่ะ
หาที่ อื่นไม่มีแน่นอน ก็ถ้าอยากกินกุ้งชาววังก็ต้องมาที่ร้าน
บ้านสวนน้ำใสค่ะ
ร้านอยู่ไหนฮะ
ร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2ค่ะ
ครับ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
มีวันหยุดไหมฮะ
หยุดทุกวันจันทร์ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเราจะเปิด
ถ้าอยู่นักขัตฤกษ์ติดวันจันทร์ก็จะเปิด
ใช่เปิดค่ะ
แต่นอกนั้นคือปกติจะอยู่ทุกวันจันทร์
ใช่ค่ะ
เอาละเดี๋ยวไปชิมกันดูวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับโอ้โหปลาตัวใหญ่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กุ้งน่ากินขาหมูสวยเย็นตาโฟจัดจ้านนี่เพียงแค่4เมนูนะคุณผู้ชมของร้านนี้นะครับจริงๆเนี่ยนะถ้าเกิดมาร้านเนี่ยมีเป็น200เมนูเลย อันนี้เขาบอกว่ากินได้ที่นี่ที่เดียวแล้ววันนี้เขาเล่าให้ฟังด้วยทำยังไงถึงอร่อยนี่นะฮะตัวนี้โอ้โหคัดกุ้งสดๆมาแล้วก็มาทำเป็นกุ้งชาววัง <laughs> ก็เหมาะกับฮ่องเต้อย่างเราอะสิชาววัง <laughs> แต่เราพวกห้องแถว ครีมของเขานี่ซอสลงมาเนี่ยก็จะมีผสมทั้งไข่ทั้งอะไรนะน่ากินมากลองดูเลยนะนี่กุ้งชาววังนี่ หากินที่อื่นไม่ได้ต้องมาร้านนี้เท่านั้น มันจะออกว่าครีมครีมหอมหอม รสชาติก็จะหวานนำ อร่อย อันนี้เด็กๆกินได้ไม่เผ็ดนะฮะ ต่อมานี่เรามาลองหมูปลาสวยมากตัวใหญ่มากคุณผู้ชมแล้วไม่ใช่ว่าใหญ่เฉพาะผมมาถ่ายรายการนะคือถ้าเกิดเขามีไซส์ใหญ่เขาก็คัดให้คุณเหมือนผมเลยลองชิมดูเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงนี่ฮะ สมุนไพรครบถ้วน ตัวน้ำที่เขาใส่มาน้ำสมุนไพรนะมีความเป็นมะขามนะหอมหอมเปรี้ยวๆหวานๆพอกัดไปปุ๊บเนี่ยตัวซอสตัวนี้มันจะฉ่ำจู๊ดในปากเลย เย็นตาโฟร้านเขานี่เป็นแบบเย็นตาโฟผัดแห้งนะปกติเราจะเจอแต่เย็นตาโฟหม้อไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่อันนี้เป็นเย็นตาโฟผัดแห้งโอ้โหแล้วเลือดเป็นก้อนเลยดูสิ โอ้โหนี่ตักมาเลย นี่ปลาหมึกมาเลย ปลาหมึกแล้วก็ราดน้ำเย็นตาโฟเขาหน่อย โอ้ย คำโตๆเลยนี่ โอ้โห นี่ไปนะ อันนี้ดีนะมันกรุกคลิกโอ้โหแมงกะพรุนกรอบซอสดีชิมไปหมด3เมนูแล้วใช้ได้ทุกเมนูเลย ตัวนี้นี่เขามาแบบโอ้โหตอนมานี่เป็นภูเขานะนี่เขาไปหั่นมาให้แล้วคุณผู้ชมดูขออนุญาตใช้มือนะดูความกรอบก่อนนี่ดูผมหยิบมานี่กรอบมากเลยนะ คุณผู้ชมสามารถจุ่มซอสหวานก็ได้เนี่ยแบบนี้นะ โอ้โหนี่ กรอบมาก แล้วเขาก็จะมีนี่ มันบดมาให้ด้วย แล้วก็มีตัวสับปะรดแก้เลี่ยนมาให้ด้วย ดีมาก4เมนูนี้นะครับถือว่าเป็น signature มาแล้วก็ลองสั่งดูแต่จริงๆเขามีมากถึง200เมนูนะครับเพราะนั้นลองมาชิมกันได้นะครับที่นี่บรรยากาศดีนะครับจะให้อาหารปลาก็ได้จะพายเรือก็ได้นะครับจะถีบเรือก็ได้ลองแวะมานะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งมอบไปทางร้านไว้ใช้1ชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นรสหมูรสไก่รสเนื้อใช้ทำอาหารได้หลากหลายเลยนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้อีก1ชุดด้วยนะครับแวะมานะคุณผู้ชมอยู่ไม่ไกลไม่ไกลตรงนี้พุทธมณฑลแค่นี้เองมาแล้วจะบอกว่าของเขาดีอร่อยจริงๆนะ สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง ต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ทัวร์ลงพุงฟุกุโอกะคิวชู EP 3
お茶を飲むのもあなたと二人、映画見るのもあなたと二人。
EP นี้ครับเรามาต่อกันที่เที่ยวแรกกันเลยครับเราพาแฟนรายการและก็ลูกทัวร์นะครับมาล่องเรือแถวคุมาโมโตะกันแต่ที่มากกว่านั้นก็คือช่วงนี้ครับมีนกมาคอยหาอาหารก็เลยเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับกิจกรรมให้อาหารนกโอ้โหทั้งสวยทั้งสนุกและก็ทั้งหวาดเสียวไปชมภาพกันเลยครับ
ゴロゴロゴロボーリングだよ。
กระพือปีกจนแทบจะหักแล้วเนี่ยยังคาบไม่ได้เลย
親子揃っていい玉だ。
ลมแรงมากครับคุณผู้ชมแล้วก็สนุกสนานกันมากกับกิจกรรมให้อาหารนกถ้ามีโอกาสก็มาได้นะครับ ล่องเรือกันเสร็จแล้วท่าทางจะเหนื่อยครับเราก็แวะมาทานมื้อกลางวันกันสักหน่อย มื้อนี้เป็นมื้อกลางวันนะครับคุณผู้ชมร้านนี้จริงๆเป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลที่เห็นอยู่เนี่ยเขาย่างปลาอื่นเผื่อลูกทัวร์ไม่กินปลาไหลก็จะมีปลาอื่นให้พิเศษให้นะครับแต่ว่านู่นข้าวหน้าปลาไหลกำลังทำอยู่เลยแล้วก็ทางด้านนู้นกล่องสี่เหลี่ยมๆนู่น ย่างสดๆครับแล้วก็กินกันสดๆและเดี๋ยวผมสั่งเครื่องในปลาไหลเคยกินเปล่าเพิ่มให้ด้วย ทานข้าวหน้าปลาไหลเสร็จแล้วนะครับเราไปเที่ยวกันต่อครับเรามากันที่วัดนันโซอินนะครับ
今夜もあなたお箱の御前様なのね。私
ที่เห็นอยู่นี่คือปลายเท้าพระพุทธรูปนะครับหรือว่าพระนอนสีเขียวเนี่ยนะครับเขาบอกให้มาไหว้ตรงนี้ครับแล้วก็เอาศีรษะเนี่ยแนบตรงนี้นี่เขาบอกนะเขาแนะนำนะเขาบอกให้ไหว้เนี่ยสมมติว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ลูกร่ำรวยแข็งแรงเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ แต่ที่มากกว่านั้นก็คือประวัติความเป็นมาเจ้าอาวาสแห่งวัดนี้นะครับได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งของญี่ปุ่นถึง2ครั้งซ้อนครั้งละ100ล้านเยนเลยนะครับ อ้าวหิวอีกแล้วครับคุณผู้ชมไหว้พระกันเสร็จแล้วก็ต่อด้วยปิ้งย่างมื้ออร่อยเลยนะครับมื้อนี้ต้องบอกเลยว่าไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้นกินกันเลยครับ มื้อนี้ครับปิ้งย่างกินกันแบบสบายแค่นี้แหละไปกินเลย และทริปนี้นะครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับนั่นก็คือกิจกรรมทำขนมปลอม วิธีการทำนะครับเขาก็จะให้เรานะครับเป็นคนที่บีบครีมเองลงถ้วยนะครับจากนั้นก็ไปเลือกเครื่องประดับตกแต่งนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องปล่อยเอาไว้ให้แห้งนะครับเพื่อให้เซ็ตตัวและแข็งตัวจากนั้นก็จะกลายเป็นขนมปลอมที่แสนสวยเหมือนของจริงน่ารับประทานแบบนี้นี่แหละครับ จากนั้นก็มาอิ่มอร่อยกันต่อนะครับกับอาหารเย็นที่โรงแรมของเรานะครับและคืนนี้เราก็จะนอนแช่ออนเซ็นพร้อมกับที่นอนสบายๆที่ทัวร์ลงพุงจัดให้ทุกท่านเลยนะครับ
とは言うけどあんた私は
東京葛飾日本晴れ中川土手はトレビ
วันนี้เป็นชาบูซีฟู้ดนะฮะ หมูปูกุ้งตักไม่อั้นอ่ะ เลือกตักเอาเลยฮะ นี่ฮะ จัดไปฮะ
ちょっと静かにしてると今日おとなしいなとか言うやつおるやろ。ちょっと
ขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับหรือว่า FC ที่ติดตามทัวร์ลงพุงแล้วก็ไปเที่ยวกับเรานะครับในทุกๆที่ในทุกๆทริปติดตามทริปของเราทริปใหม่ได้นะครับทาง @ตี๋อ้วนนะครับหรือว่าทาง Facebook นะครับตี๋อ้วนชวนหิวหรือ Facebook ทัวร์ลงพุงนะครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้ากับทัวร์ลงพุงบินดีกินดีพักดีต้องทัวร์ลงพุงตี๋อ้วนนำทัวร์เท่านั้นตี๋อ้วนชวนหิว ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
มากับทัวร์ตี๋อ้วนลงพุงนี่สบายใจเรื่องเงินจ่ายก้อนเดียวแล้วจบไม่มีมายิบย่อยเบี้ยไล่ปลายทางไม่มีและอิ่มตลอดทางสบายใจ สนุกฮาตี๋อ้วนฮาตลอด
สนุกค่ะ บันเทิงมากทริปนี้ ลูกทัวร์ที่มาเป็นกันเองกันดีมากไม่รู้จะให้ปรับปรุงอะไรมันก็ดีอยู่แล้วนะ
ทัวร์พี่ตี๋อ้วนโอเคค่ะสมราคาอาหารอร่อยค่ะทัวร์พี่ตี๋อ้วนนี่เน้นเลยเรื่องอาหาร
ประทับใจพี่ตี๋อ้วนนะเขาบริการดีทุกอย่างแหละก็ดูท่าทางเขาเวลาอะไรเจออะไรที่ไม่ดีเขารู้สึกผิดมากเลยอ่ะ
ใจถึงพึ่งได้
นี่เพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะแต่คิดว่าจะมาอีกครั้งต่อๆไป